ไปหาหมอสูให้เขาตรวจภายใน เจอก้อนเนื้อ3 มิลเลย คิดในใจเลยนะทำไมต้องมาเป็นอย่างนี้ จะว่ามันปวดน่วงๆก็ไม่ใช่ แต่ว่ามันเจ็บอยู่ตลอดเลย เนื้อร้ายเนี่ยนะ ถ้าใครไม่เป็นนะไม่เข้าใจหรอก พี่ชื่อทิพย์อายุ 49 แล้ว เล่าให้ฟังเลยนะ เมนนะหมดมานานแล้ว แต่มันยังมีเลือดซึมอยู่ตลอด จะว่ามันปวดน่วงๆก็ไม่ใช่ แต่ว่ามันเจ็บอยู่ตลอดเลย แต่มีอยู่คืนหนึ่งเหมือนเลือดมันไหลเยอะอะยืนอาบน้ำเนี่ยเลือดมันไหลแดงเลยโหวันนั้นนะพี่ตกใจ ไปหาหมอสูให้เขาตรวจภายใน เจอก้อนเนื้อ3 มิลเลย คิดในใจเลยนะทำไมต้องมาเป็นอย่างนี้ พี่น่ะนอนมองหน้าลูกเลย กลัวเป็นอะไรไปก่อน เลยตัดสินใจบอกผัวทีนี้ก็เลยช่วยกันหาอะไรในอินเทอร์เน็ตมากินนะที่พอจะช่วยได้ลองมาหลายตัวอยู่ แล้วทีเนี้ยนะผัวเขาบอกให้กินไอ้ตัวเนี้ยเพื่อนเขากินอยู่แล้วมันหาย ชื่ออะไรอะฉันจำไม่ค่อยได้ อ๋อ ดีมอพลัสช่วงแรกๆอะก็กำลังใจไม่ค่อยดีหรอก เพราะว่ากินตัวไหนตัวไหนมาแล้วมันก็ไม่หายอะพอได้คุยกับคนในเพจอะพอค่อยมีกำลังใจขึ้นมาหน่อย เขาหายได้เราก็ต้องหายได้แหละ เนื้อร้ายเนี่ยนะ ถ้าใครไม่เป็นนะไม่เข้าใจหรอก โอ้โห กว่าจะทำใจได้อะโอ้ยตอนแรกเนี่ยนะ กลัวเจ็บกลัวตายไม่รู้จะต้องทำใจยังไงอะร้องไห้แทบทุกคืน แต่ไอ้ดีมอพลัสเนี่ยนะ พอเรากินไปอะปรากฏว่าก้อนเนื้อมันไม่โตมันไม่ลามโหพอเราฟังอย่างเงี้ยจากหมอนะ มันสบายใจเหมือนยกภูเขาออกจากอกอะดีใจที่ลองกิน นี่ถ้าเราไม่เปิดใจให้อันนี้ตัวนะ ฉันว่าก็แย่แน่แหละ แล้วราคานะ ก็ไม่ได้แพงจนว่าซื้อไม่ไหวนะ อยากฝากถึงคนที่เป็นมะเร็งเอยเนื้องอกเอยอยากให้เปิดใจลองอะนี่จากคนที่เป็นมายืนยัน มีอยู่ครั้งนึงอะไปงานบวชหลาน เจอเพื่อนผัวเขาก็เป็นเหมือนกัน ฉันก็เลยยื่นขวดเนี้ยใส่มือให้เขาไป เขาก็เลยบอกว่า เนี่ยก็กินอยู่ เอ้า กินเหมือนกันแล้วเนี่ย มันดีนะเนี่ยฉันหายแล้วเนี่ย กินต่อไปเถอะเดี๋ยวก็หายเหมือนกัน